มาครับมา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 ช่วงเช้าเช้าเดี๋ยวผมพามาถอดใบพัดนะครับ มาถอดพอดีรื้อแล้วพอนึกได้ก็เลยเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับวิธีการถอด ใบพัดนะครับวิธีการถอดใบพัดปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับของมิตซูนะครับถอดยังไงนะครับถอดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคตามมาอันนี้ผมถอดไว้บ้างนะครับพอดีนึกได้ ก็ก่อนอื่นเลยก็เปิดฝานี้มานะครับ ตัวนี้ผมจะถอดมาเพื่อเปลี่ยนลูกปืนหน้านะครับ อันนี้ก็เอานี้ออกนะครับ แล้วก็เอา น็อตตรงนี้ออกนะครับ น็อตตรงนี้เอาออกนะครับแล้วก็เอาแหวนออกนะครับ นี่ครับแล้วก็ที่เหลือก็ เอาใส่คาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ใส่คาไว้นะฮะ แล้วก็ มันจะมีน็อตฝาเลยฮะน็อตฝาที่ติดฝาตรงเนี้ย เราก็เอามาขันใส่นะครับ นี่ ขันใส่รูตรงนี้นะครับ ขันใส่เลย ขันใส่ไปเลยนะครับ นี่สังเกตให้มันเท่าๆกัน ใส่ไว้นะครับแล้วก็ ใช้ตัวดูดนะครับ ตัวดูดลูกปืนเรานี่แหละครับง่ายๆจริงๆเลยครับเขาจะมีตัวดูดใบพัดแหละแต่ผม ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะว่าไม่ไม่มีไม่ได้ซื้อไว้นะครับ แต่ผมก็ใช้อย่างนี้ตลอดก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ยากด้วยนะฮะ นี่ครับเราก็ขันดูดออกมานะครับ กล้องเห็นไหม กล้องเห็นไหมครับ นี่นะ นี่ครับเราก็ดูดดึงขึ้นมาได้เลย ยันให้ตรงหัวน็อตนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วเห็นไหม อ่า นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไปก่อนครับ